ดำๆมีหนวดหุ่นอวบๆได้ไหม
ไม่อะค่ะ กลับบ้านดีกว่า
โอ้ย
บ๊ายบาย
ไม่ได้แล้ว
เออ ตรงๆวะ
ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวแต่ว่าหน้านี่เต็มมาก องุ่นอมได้ปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เก็บเอาแล้วโสดลูกสองผัวกี่คน
ผัวไม่นับไม่ได้หรอ
หนูไม่ได้เป็นคนชอบอม
อ๋อ
พอยัง พอยัง
อ๋อนึกว่าจะไม่ห้ามแล้วเหนื่อยเนี่ย
เข้ารายการก่อน
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ขอต้อนรับสู่รายการ
อยากรู้จัง
อ๋ออยากรู้จัง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสนิทสนมครับอยู่ตรงตีนสะพานเจษฎาสดิน
อะไรนะ
เจษฎาสดินตรงตีนสะพานเจษฎา ตีนสะพานเจษฎาบดินทร์ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
เราอยู่ที่ร้านสนิทสนม อยู่ตรงตีนสะพานเจษฎาดินบดินทร์
แต่ต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันแต่ว่าคนในร้านเนี่ยแน่นหมดเลย
แน่นมาก
ใช่
ได้ยินเสียงเพลงปะ
ชอบไหมที่นี่โอ้โหเป็นไง
ชอบ
อาหารอร่อยดนตรีสนุกแถมสำคัญเนี่ยเจ้าของร้านที่ยืนอยู่แถวเนี้ยน่ารักด้วย
น่ารัก
ใช่น่ารักด้วยน่ารักด้วย
บอกเลยว่าร้านนี้เพิ่งเปิดด้วย
อ่ะ ใช่
ใช
คนแน่น่มากนะ
คนแน่นมาก
วันนี้มีคำถามง่ายๆมาถามว่า
มา
มีเซ็กครั้งแรกเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
โอ้
อ่า
ถามก่อนละกัน
มสี่
ผู้หญิงผู้ชาย <laughs> อ่า
ผู้หญิงสิมีเซ็กครั้งแรกตอนมสี่อายุประมาณสิบหกปี
virgin virgin รักแรกพบอะไรอย่างงี้
ใช่ รักแรกพบเลยครั้งแรกเลยตอนมสี่
นึกว่าแบบไปเสียตัวร้านนวด
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนวดแล้วตอนโตแล้ว
อ๋อ
แล้วของของน้องอ่ะของน้องอันนี้พี่อยากรู้เลยคนทั้งบ้านก็อยากรู้
แป๊บหนึ่งนะคะ ยืมนิ้วหน่อยดิ
พอป่ะ
คือตั้งแต่จำความได้อะไล่หอมแก้มผู้ชายตั้งแต่อนุบาล
อ๋อได้มาเลยเหรอพี่ก็เคยแต่ถ้าตอนครั้งแรกอะตอนอายุเท่าไหร่
ขยี้จังเหรอ
อยากรู้
ประมาณมสี่มห้าประมาณนั้นม
อ๋อ
อ่ะมสามอ่ะขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่ะมสามเลยเหรอตอนมสามเลยเหรอ
เขิน
เขินทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติไงเดี๋ยวเราจะไปถามสาวๆในร้านกันว่ามีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ได้
ร้านชื่อร้านว่าอะไรนะ
ร้านสนิทสนม
ตรงตีนสะพาน
สนบดบดิน
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวไปข้างในครับผม
เออตีนสะพานนั่นแหละ
<laughs> สวัสดีครับ
มาแล้วสาวสวยคนแรกชื่ออะไรคะ
ครับ
บายค่ะ
ชื่อฝ้าย
ไปพบเลยอ่ะใส่แว่นจัดฟันด้วย
แพ้ผู้หญิงใส่แว่น
โสดหรือเปล่าคะ
โสดค่ะ
โสดครับชอบชอบผู้ชายแบบไหน
ก็ขาวๆมีหนวดสูงๆค่ะ
อ่า
ขาวขาวมีหนวดสูงสูง
ทีมงานเราไม่มีเลย
มีคำถามง่ายๆมาถาม ถามว่ามีเซ็กครั้งแรกเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกค่ะ
สิบหกนี่มอไหน
ป สี่ รู้สึกยังไงบ้างครั้งแรกของเรา
ก็จะตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นวะ
ใช่
ที่ไหนที่ไหน
บ้านนะคะ
บ้านเขาหรือบ้านเรา
บ้านเขา
บ้านเขาเหรอ
ปกติเนี่ยเป็นคนเซ็กจัดปะ
ไม่ค่ะ พอดีแต่ว่าเวลาเมาอะไรเงี้ยก็จะมีอารมณ์แบบว่านิดนึง
อ๋อ
แล้ววันนี้เมาไหม
กึ่งกึ่ง
กลับไปนี่จัดปะ
ไม่กล้าค่ะเพราะว่าไม่มีแฟน
โอ้
เรื่องก็จะหลงคน
ย สมมติว่าถ้าไม่ชอบผู้ชายขาวๆมีหนวดเนี้ยชอบแบบดำๆมีหนวดหุ่นอวบๆได้ไหม
ไม่อะค่ะ กลับบ้านดีกว่า
โอ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มาเที่ยวที่นี่บ่อยปะ
ครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าร้านเพิ่งเปิดครั้งแรกก็เลยมาลองดู
แล้วคิดจะมาอีกไหม
มาค่ะ เพราะว่าเพลงเพอมาก
อ๋อ มาบ่อยชัวร์
ชอบชัวร์แน่นอนค่ะเป็นร้านประจำ
ใครที่บอกว่าโสดๆก็มาหาที่นี่ได้
ได้เลยค่ะ
มา
สวัสดีครับสวัสดีคร
แล้วอีกสองัสาว
บ
สัมภาษณ์ก่อนชื่ออะไรคะ
พี่สุค่ะ
พี่สุ
พี่กุ้งค่ะ
พี่ปุ้งพี่สุกับพี่ปุ้ง
ต้องบอกก่อนว่า แซ่บทั้งคู่
อ่า
แซ่บทั้งคู่เลยอันนี้แอบหนีใครมาเที่ยวหรือเปล่าหรือว่ามาเองกับเพื่อน
ไม่ได้หนีค่ะโสดโสด
เออ
โสดค่ะ
โสดนานนะฮะ
เชื่อไหมเชื่อไหม
เชื่อเชื่อเพราะว่ายังแซ่บอยู่
ไม่ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวขับรถผ่านแล้วแบบร้านน่านั่งมาก
เอาเหรอ ไม่ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวแต่ว่าหน้านี่เต็มมาก
พี่โสดโสดปะ
มีแฟนค่ะแต่ยังไม่ได้แต่ง
อ๋อ
กำลังกุ้งกิ๊กกุ้งกิ๊ก
เด็กคนนี้โสดนะ
รอเขามาขอ
อ่า
อ๋อเราผู้ชายมาขออยู่
ชอบ อ๋อ ชอบชอบเด็กไหมฮะชอบคนเด็กกว่าไหม
อุ้ยได้อยู่นะ
ประมาณนี้ได้ไหม
ไหม
ได้ค่ะได้ได้
เออได้ เออชอบรุ่นใหญ่ชอบ
ชอบเด็ก
ชอบเด็กค่ะ
ชอบเด็ก
ยาอ่อนแล้วเราจะเป็นอวตาร
ใช่ ถูกต้องโอ้โห
อ๋อ
ดีดี โอเควันนี้ผมมีคำถามง่ายๆมาถามพี่ทั้งสองคนย้อนเลยนะย้อนวัยมีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
อ่ะพี่สุก่อน
เออยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเออก็ถือว่าโอเคยี่สิบ
ยี่สิบแบบว่าเป็นสาวแล้วอะ
เป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้วนี่ผมรอฟังคนนี้รอฟังคนนี้เลย
เอาความจริงไม่ต้องอาย เอาความจริงด้วยอ่ะ
อยากรู้อยากรู้
อ่ะพี่บอกมาก่อนเดี๋ยวหนูบอกของหนู
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบเจ็ด โอเค
โอเคปะ
ถือว่าโอเคโอเคครับ
เออเราคนตรงๆไงถูกปะ เออ ตรงๆวะ
ผมผมหอมทุกคนเลยเทปนี้
เออ โอ้โห
อ่า
พี่สิบเจ็ดอะ
ใช่ก็ถือว่าไม่ไม่เร็วนะน้องผมนี่สิบสอง
ยังยัง
มสาม
อ๋อภาษา
มมสามมันเท่าไหร่
สิบห้าอ่า
โอ้โหนี่จ้ะ ให้น้องกายแดดตั้งแต่นู่นเลยเหรอ
ผมถาม ถามความรู้สึกนิดนึงตอนมีเซ็กครั้งแรกมันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นมันเป็นวัยรุ่นแบบคึกคะนองไง
อ่าคือนอง
ตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นป่ะ
เออ ตื่นเต้น
เราเราสมยอมหรือว่าเราลากเขาไป
สมยอม
สมยอม สมยอมแล้วพี่กุ้งอ่ะ
สมยอมค่ะ
อ๋อนึกว่าลาก
สมยอม
ไม่ไม่ได้ลาก
แต่ตอนนี้นี่ลากเข้าห้องได้เลย
เออ ได้เลย
ห่างหายไปนานกับการมีเซ็กหรือยัง
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่อ่ะ
เรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆเหรอ
ถึงจะโสดแต่ไม่ขาดสายนะจ๊ะ
อ๋อไม่ขาดไม่ขาดผมว่าต้องแซ่บแน่ตอนเราสาวอะสวยขนาดตอนนี้ยังสวยยังยังสวยเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ยังสวยเลย
ทำไมถึงชอบเด็ก
เด็กคุยง่ายดี
คุยง่าย control ง่ายสั่งง่ายใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ว่าเราต้องเป็นผู้คุม
แมนแล้ว
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ตู่พี่กุ้งมากนะครับขอบคุณมากครับ
และอีกสองสาวสวัสดีคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ่ อ่า
ชื่อองุ่นค่ะ
น้ององุ่นโอ้ยน่ากินจังเลย
องุ่น องุ่นอมได้ปะ
เดี๋ยว
ก็ไม่กิน <laughs> อ่ะเราก็กินเวลากินองุ่นแล้วก็อม
มาแล้ว
องุ่นผลไม้ค่ะผลไม้
โอ้ผลไม้ผลไม้ผลไม้
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเก๋ค่ะ
น้องเก๋
ไอ้น้องเก๋
อายุเท่าไหร่
ของหนูอายุยี่สิบสี่แล้วค่ะพี่
ยี่สิบสี่เหรอ
ใช่
ไม่เหมือนเลยอ่ะเออ
ดูเด็กมาก
เหมือนเด็กเหมือนน่ารักน่ารักตัวเล็กนี่กระทัดรัดน่ารักมาก
ยี่สิบสามค่ะ
โสดหรือเปล่า
อุ้ยบอกได้แล้วคะ
ได้ได
โสด้ป่ะ
ไม่โสดค่ะโสด
โสด
โสดลูกสองได้ไหมคะ
อ่า
<laughs> โสดลูกสองผัวกี่คน
ผัวไม่นับไม่ได้หรอคะ
ชอบโสดแบบกระปิดกระปอย
ใช่ใช่ค่ะใช่
ตัวเองล่ะ
โสดเหมือนกันค่ะพี่ใช่
โสดเหมือนกันเหรอ
หรอ
ทำไมทำไมโสดต้องมองมาทางพี่พี่คิดนะอ่ะ
สเปคสเปค
ชอบแบบเซอร์เซอร์ค่ะ
จะเซอร์เหรอ
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้พี่เขาเซอร์เกิน
อ๋อเจอกัน
เซอร์เกินเซอร์เกินค่ะ
เราชอบแบบไหน
ของหนูจะชอบเข้มๆค่ะพี่
แบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
อันนี้ยังไม่เข้มพอค่ะพี่
วันนี้มีคำถามง่ายๆมาถามว่า
จ้ะ
ง่ายๆตอบเลยนะถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะ
ไม่คิดบ้างเหรอคะ
ไม่ต้องคิดเลยมีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
โอ้
<laughs>
เอาตรงๆเลยเหรอ
ตรงๆเลย อายุเท่าไหร่
สิบห้าค่ะ
สิบห้า
มีเพื่อน
นี่ก็สิบห้าใช่สิบห้า
พอดีอ้อล้อเร็วไปหน่อย
โอ้ยเหมือนเหมือนกันค่ะเหมือนกัน
เราอ่ะ
ใช่
เอาหนูสิบแปดค่ะพี่
เอาออกจากกลุ่มเราไปเลย
อ๋อ ถามหน่อยครั้งแรกรู้สึกยังไง
เจ็บไหมเจ็บปะ
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บเจ็บค่ะ
เลือดออกปะ
<laughs> จุกไหม
ก็มีบ้างค่ะ
เหรอแต่ฟินมากกว่า
มากกว่า
เออเราอ่ะ
ของหนูก็เฉยๆค่ะพี่
เฉยเฉ
ใช่ใช่
ย ปกติเป็นคนชอบลุกก่อนหรือว่าเขาลุกก่
ส่วนมากจะเป็นเขารู้ก่อน
อ่า แล้วเราอ่ะ
เหมือนกันค่ะพี่
เพราะว่าคนจัดฟันจะเซ็กจัด
เออ
ไม่นะพี่ จัดฟันเนี่ยมีอุปสรรคในการมีเซ็กปะ
ไม่ค่ะพี่เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนชอบอม
อ๋อ
เขาทำให้
อ่าถามเราดีกว่าเราเพิ่งถอดเหล็กเนี่ยมีอุปสรรคป่ะ
ก็มีบ้างแบบเวลาออกอาออกอะไรเงี้ยแล้วคน
อ่า
มันติด เส้นผมเนี่ยมันติดออก
อ่าเส้นผมติดแล้วมันทำแล้วทำไง
แล้วเราต้องแบบ แล้วก็
อ๋อโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าวันนี้ก็
เป็นยังไง
เรียบร้อยแล้วสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้ว
สรุปว่า
สรุปว่าส่วนมากเนี่ยอายุเยอะสุดตอนที่มีเซ็กก็คือยี่สิบห้าอายุต่ำสุดก็คือสิบห้า
อ่ะ
สิบห้า
แล้วคุณผู้ชมล่ะอายุเท่าไหร่กันบ้างอ้าอย่าโกหกนะ
ใช่ เออใช่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องมีเซ็กอะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
ใช่
ก็แค่ขอแค่ป้องกัน
ใช
ใช่ป้องกันไหม
่ ป้องกันสิ
ดีมากดีมาก
แม่หรือเอาป้องกันสิ
ใช่ถูกแล้วทำถูกแล้ว
เอ อใช่แล้วมันเป็นวัยคึกคะนองอะเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่บอกว่าไม่กล้าพกถุง
ใช่ ใช่ ใช่
บอกเลยว่าพกเถอะค่ะนะคะเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ถูกต้องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติครับ
กันไว้ดีกว่าแก้
ถูกต้องครับ
นะคะและแน่นอนค่ะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรที่อยากให้เราไปถามก็สามารถคอมเมนต์ได้ทั้ง
ใช่
Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย
ใช่ครับผม
นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามนะคะฝากกด subscribe ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube สุภาพบุรุษ Move On ค่ะแล้วก็เพจ Facebook สุภาพบุรุษ Move On นะคะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านสนิทสนมนะครับอยู่ตรงตีนสะพาน
ค่ะ จะไปได้ไปดี
เจษฎา <laughs> เจษฎาบดินทร์ด้วยนะครับเรียกยากนิดนึงต้องบอกว่าบรรยากาศในร้านนี่มีดนตรีสดมีดีเจเปิดเพลง
มันมาก
ใช่อาหารอร่อยแนะนำเลยนะน้ำที่เขามาให้เราดื่ม
น้ำอะไรไม่รู้เอาไปสั่งว่าน้ำที่อร่อยอร่อย
ใช่ ใช่เป็น signature ของร้านนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่มาก
ใช่ ค่ะ อืม
เนาะ
โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย